คน ตอนนี้คือร้อน โอเค ไม่มีที่ตั้งกล้อง นั่นแหละ ชีวิต <laughs> ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ในห้องยายนะคะ ก็เป็นห้องที่เราใช้อัดคลิป Squishy Collection นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู อย่าเพิ่งตกใจกันไปค่ะ นี่เลยตอนนี้อยู่ที่ห้องนอนยายนะคะ เพราะว่าเป็นห้องที่โล่งๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาปล่อย Squishy กันเนาะ ก็เพิ่งลงคลิป Squishy Collection ไปนะ แล้วพอเราอัดคลิปเราก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันเยอะไปไหม เฮ้ย คือแบบพอเราอัดคลิปเรารู้สึกแบบ เฮ้ย มันเยอะไปไหม ถ้าเกิดแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอก คือมันเยอะอะจริงๆ ขี้เกียจเก็บใส่ตู้ นั่นแหละ ก็เลยจะมาปล่อยกันนะคะ จะปล่อยเฉพาะบางชิ้นนะคะ ID Line อยู่ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะ เก็บให้เลย ต้องดูก่อนเนาะ บางชิ้นก็อาจจะไม่ปล่อยเนาะ นี่นะคะ ใครอยากให้ปล่อยชิ้นไหนคอมเมนต์มาเลย คือมันเยอะจริงๆ เยอะแบบล้นบ้าน นั่นแหละ ก็เลยจะมาปล่อยกันบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่าจะเยอะเกินไปแล้ว บอกราคา ใช่ค่ะ เดี๋ยวบอกราคาเนาะ รับ wallet กสิกรกรุงไทย ไม่รับเติม ไม่รับตู้บุญเติมนะคะ สนใจทักไลน์ชื่อคลิปเลย เมื่อกี้มีคนถามอะไรนะ ลืมละ รับ wallet ผ่านแอป รับ wallet ผ่านเซเว่นนะคะ ไม่รับ wallet ผ่านตู้บุญเติมนะ งบ 1,000 โอ้โห โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ชิ้นไหนถูกสุดไม่รู้อะ ตอนนี้คือไม่รู้อะไรแล้ว โอเคมาทีละชิ้นกัน ก่อนอื่นนะคะ เราขอหาที่ตั้งกล้องก่อนนะ คือมันเยอะมากๆ นี่ดู เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ ขอหยุดอ่านคอมเมนต์ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราขอไปหยิบที่ตั้งกล้องก่อน เราขอตั้งไว้ตรง เราขอตั้ง เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึงทุกคน ถ้าไม่ได้อ่านเมนต้องขออภัยนะคะ ขอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวขอไปหยิบที่ตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ โอเค กลับมาแล้ว ชึบ อ่านเมนไม่ทันก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยสกุชชี่กันนะ เพราะรู้สึกว่าสกุชชี่จะล้นบ้านเกินไปแล้ว นี่ค่ะตั้งกล้องของเรา ใส่อันนี้ วางไว้ไหนดี วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน โอเค มา ขอใส่ขาตั้งกล้องก่อนนะคะทุกคน รอก่อนเนาะ ไม่รับเก็บเงินปลายทาง ไม่รับปอนอนะคะ รับโอนกสิกรกรุงไทยแล้วก็ wallet นะคะ wallet ผ่านแอป wallet ผ่านเซเว่น ไม่รับ wallet ผ่านตู้บุญเติมเนาะ ขอตั้งขาตั้งกล้องก่อน ได้แหละ รับกสิกรค่ะ วันนี้ไม่มีประมูลนะคะ เพราะส่วนใหญ่คนที่ประมูลจะประมูลเล่นกันเนาะ โอเค เราจะมาเริ่มกันดีกว่านะคะ อยากให้ปล่อยชิ้นไหนคอมเมนต์กันได้เลย มะม่วงเปลี่ยนสีหมดแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ก็ ชิ้นไหนถูกสุด งบ100 บาทเหรอ100 บาทน่าจะไม่มี100 บาทน่าจะไม่มี งบ500รวมส่ง500รวมส่งเหรอ ชิ้นไหนดีอะ เดี๋ยวนะทุกคน อาจจะไม่ได้อ่านเมนครบทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันทีละชิ้นกันเนาะ ตัวนั้นไอ้บูมไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่า FC ให้มานะคะ งบ300งบ500เรามาดูของแท็กๆกันดีกว่าเนาะ เพราะมีแต่คนบอกว่างบ300ใช่ไหม โอเค เรามาปล่อยกันดีกว่านะคะ <laughs> อย่างแรกนะคะเป็น อะไรดีอะปล่อยอะไรดีไม่อยากปล่อยเลยอะ โอ๊ยจริงๆนะเนี่ยเลือกไม่ถูกปล่อยชิ้นไหนก่อนดีอะ เป็นชิ้นนี้นะคะ มาการองเบโดนะ สนใจชิ้นไหนแคปภาพมานะคะ ขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์แล้วเนาะ นี่นะคะ มาการองเบโดใหม่ไม่มีตำหนินะคะ แต่แข็งๆแบบนี้ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจนะคะ ก็ชิ้นนี้ปล่อยราคา150 บาทนะคะ150 บาทไม่รวมส่งนะคะ มาการองเบโดนะคะ150 บาทเนาะ อย่างต่อไปนะคะ เป็น เบเกอรี่ bread นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมปังของคิบุนะคะ ไม่มีตำหนินะ ส่วนใหญ่สกุชี่เรา 90% ขึ้นไปเลยเนาะ แล้วแต่ชิ้น <laughs> แต่ส่วนใหญ่เนาะ สโลนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิแพ็กเกจใหม่นะคะ ราคา เท่าไหร่ดี300 บาทแล้วกันนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะ เมลอนเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยลบ ขอตั้งกล้องก่อนคนอย่าเพิ่งรีบร้อนกัน ตอนนี้ร้อนมากๆเลย ไม่ชัดเหรอ เพราะว่าแล้วแต่สัญญาณเน็ตของแต่ละคนนะคะ ขอนั่งแป๊บนึงนะ <gasps> แบตจะหมด โอ้ ตาย Soft Roll Bread เหรอ ตอนมันอยู่ไกลมือขี้เกียจหยิบ โอเค ชิ้นต่อไปจะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น KT Bakery คุมาตังนะคะ นี่ตรงนี้ราคาเขียนว่า790 บาทนะคะ ใหม่ไม่มีตำหนิไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะ เพิ่งได้มาไม่กี่อาทิตย์นี้ ตัวนี้ปล่อยในราคา 490 บาทนะคะ คูมาตังหมี 490 บาทนะคะ ราคา 790 นะ ปล่อยแค่490 บาท ใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยไม่มีตำหนินะคะ น่าอาจจะมันๆนิดนึงเพราะตอนนี้เหงื่อแตกโชกนะคะ สตรอเบอรี่อีริกเหรอ อยู่ไหนวะ หาไม่เจออะ โอเค ชิ้นต่อไปเป็นเมลอนเรดคิบุนะคะ ปล่อยเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ยังเห่ออยู่เพิ่งได้มาใหม่ อันนี้ปล่อยเป็นสีชมพูนะคะ ตำหนิก็น่าจะมีประมาณแตกๆตามร่องแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะ นี่นะคะ ใหญ่มาก ตัวนี้นะคะ ราคา1,000กว่าบาทใช่ไหม เราขอปล่อยในราคา850 บาทนะคะ850 บาทนะ อันนี้คือขาดทุนจริงๆ นี่ คือมันมีตำหนิน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ชัดต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเน็ตกากจริงๆ ต่อไปจะเป็นแมวโจอี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะ ตำหนิโหดอยู่เนาะ ตรงคอแบบนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเลยดูเทียบกับหน้านะคะ ขอปล่อยราคา 300 บาทนะคะ 300 บาทนั้นนะคะ มีตำหนิตามตัวเลย ต่อไปนะคะจะเป็น ว้าวเรนโบว์นะคะ ของว้าวโพนี่นะคะ ตัวนี้มีตำหนิตรงซอกๆนิดนึงค่ะ กลิ่นหอมบลูเบอร์รี่เนาะ ตัวนี้ราคา 790 บาทนะคะ ขอปล่อยในราคา กี่บาทเดีย490 บาทละกันนะคะ ถ้าแพงไปต้องขออภัยด้วยนะ 790 บาท ขอปล่อยราคา 450 นะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นแมวลูน่านะคะ เหมียวอันลูน่านะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิกลิ่นหอมนะคะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย ตัวนี้นะคะ ขอปล่อยในราคา กี่บาทดี 350 บาทนะคะ 350 บาทไม่รวมส่งนะคะ ส่งแค่ในไทยขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจค่าส่งของต่างประเทศเนาะว่ามันจะค่าส่งเท่าไหร่ โอ๊ยตอนนี้ร้อนมากๆเลย ของแท็กคือเราจะไม่ค่อยเน้นปล่อยของแท็กเนาะ เพราะเราอยากปล่อยแบบพวกสกูชี่แบบแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าสกูชี่แพ็กเกจมันเปลืองเนื้อที่ในการเก็บมากกว่าของแท็กนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นยัมมี่แบร์แตงโมนะคะ ตัวนี้มีแพ็กเกจให้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจเก็บแยกเอาไว้นะคะ ตำหนิจะมีตรงนี้เนาะ ตรงนี้ตำหนิไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะ ปล่อยในราคา 490 บาทนะคะ มีแพ็กเกจนะคะ มีแพ็กเกจให้นะ ต่อไปนะคะจะเป็นโตเกียวเบเกอรี่เบเกิลนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ slow มากๆ ปล่อยในราคา 290 บาทนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ 290 บาทนะคะ ไปเลย ต่อไปเป็นแพนเค้กโอลิเกอร์นะคะ สะสมอยู่ค่ะ แต่คือมันไม่มีที่เก็บแล้วจริงๆ คือมันเยอะมากๆเลย ก็เลยอยากปล่อยออกไปบ้างเนาะ เป็นตัวสกูชี่นะคะ ตรงนี้นิดเดียว ตัวนี้ขายอยู่ 450 นะคะ แต่ว่าปล่อยในราคา 300 บาทนะคะ 300 บาทนะตำหนิมีแค่นิดเดียวนะคะ โอนวันพุธเหรอ วันนี้วันอะไร ได้ค่ะ โอนวันพุธเพราะว่าปีใหม่เนาะ Little Twin Star ยังไม่ปล่อยนะคะ ต่อไปเป็นอันนี้ละกัน เป็นโดรายากินะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ มีแท็กนะ เป็นไซส์มินินะคะ ตัวนี้ปล่อยในราคา 150 บาทนะคะ 150 บาทนะ ตัวนี้สำหรับงบ สนใจชิ้นไหนแคปมานะคะ ไม่ชัดขออภัยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่สัญญาณเน็ตนะ ต่อไปจะเป็นอันปากก้าของ Toy Box Shop นะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ปล่อยในราคา 490 บาทนะคะ 490 บาทนะคะ อันปากก้า Toy Box Shop นะคะ หนองคายส่งค่ะ ส่งไปรษณีย์ทั่วประเทศไทยนะคะ ต่อไปจะเป็นไอติมถ้วยคิบุนะคะ โอนวันนี้รวมสินค้าไม่รวมส่งเนาะ20 35 บาทไม่ไหมคะ นี่อันนี้จะเป็นคัพเค้กเนาะตำหนิเป็นอย่างนี้ของคิบุนะคะแพ็กเกจก็ค่อนข้างยับนะคะ ตัวนี้ปล่อยในราคา 250 บาทนะคะ 250 บาทไม่รวมส่งนะคะ แกะพี่แตมเหรอ อันนี้ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นเค้กนะคะ เค้กคาบินะ รับกสิกรกรุงไทยวอลเล็ตนะคะ ที่ตำหนิคือแตกๆข้างๆนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ปล่อยในราคา 290 บาทนะคะ 290 บาทนะ แคปไม่ทันหรอ เอาชื่อไหนถามได้ อันนี้ 290 บาทนะคะ เออใช่ใครที่ดูไม่ชัดไปกดตรงจุด3จุดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนคุณภาพนะ ให้เป็น700อะไรประมาณนี้ แกะของพี่แตม แกะของพี่แตมเหรออยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้คือมันเยอะจริงๆ หาไม่เจอ ต่อไปเป็นเค้กคิบุนะคะ ตัวนี้มีแพ็กเกจให้นะคะ มีแพ็กเกจให้นะ เน้นนะคะ ใหม่ไม่มีตำหนินะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ ไม่ใช่แพ็กเกจถุงซิปนะ ของคิบุนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคากี่บาทเดียว290 บาทละกัน 290 บาทนะคะ เค้กคิบุมีแพ็กเกจนะ 290 บาท สนใจแคปเลยนี่ น้องแต้มน่ารักเดี๋ยวนะ เรานนนี่นะคะ ต่อไปจะเป็นกัปตันซีรีส์นะคะ เป็นของ Apple Blossom นะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิใหม่มากๆเลยนะคะ แพ็กเกจก็ใหม่นะปล่อยในราคา 450 บาทนะคะ ใหม่มากๆ 450 บาทนะคะ Waffle Cafe DN เหรอ Waffle Cafe DN หมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโดนัทญี่ปุ่นนะคะ โดนัทญี่ปุ่น ราคา 350 บาทนะคะ ถ้าแพงไปก็ต้องขออภัยนะ เพราะตัวนี้หายากแล้วก็แรมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ปังปอนลิลคุมานะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ตัวนี้ปังปอนโดนัทแซมมี่ไม่มีค่ะ ปังปอนลิลคุมา100 บาทนะคะ ไม่มี tag นะ มีชิ้นเดียวนะคะ ปังปอนลิลคุมานะคะ100 บาทไม่มี tag ไม่มีตำหนิเนาะ อาจจะมีตำหนิ defect แบบอย่างเงี้ยจากโรงงานนะคะ ปังปอนลิลคุมา100 บาทนะคะ แคปเลย สนใจทักไลน์ที่ชื่อคลิปเนาะ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้ละกันครัวซองคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ครัวซองคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ เป็น tag นะ ตัวนี้ไม่ตำหนิใหม่มากแพ็กเกจก็ใหม่นะคะ แท้นุ่ม slow นะคะคาเฟ่ดีเอ็นรับโอนกสิกร wallet กรุงไทยนะคะ ไม่รับเติมเนาะ ตัวนี้นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ ครัวซองคาเฟ่ดีเอ็น300 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลย ต่อไปเป็นมินิมิลลี่เวลนะคะ ของ iBloom นะคะ ตัวนี้ราคา 350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นแกะนะคะ Sleepy Uni เอ้ยไม่ใช่แกะสิ Sleepy Unicorn นะคะ ของ Baba E Squishy นะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ปล่อยในราคา กี่บาทเดียขายกันอยู่ 590 นะคะ ขอปล่อย 490 บาทใหม่มากๆนะคะ 180 รวมส่งเหรอ ไม่รู้สิ <laughs> ต่อไปจะเป็นโดนัทคาเฟ่ดีเอ็นอันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ราคา 250 บาทนะคะ ไม่มีตำหนินะ หรือมี ไม่มีตำหนินะ 250 บาทนะคะ โดนัทโดนกัดคาเฟ่ดีเอ็นรุ่นเก่า แคปเลย 50 บาทไม่น่าจะมีเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้เป็น Headband Kitty นะคะ อันนี้ 150 บาทนะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยของญี่ปุ่นเนาะตำหนิมีตรงนี้นะคะ แยมโรเรื่อยๆเหรอ แยมโรเรื่อยๆไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่า FC ให้มานะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เป็นคิตตี้สตรอเบอรี่นะคะ จุ่ม dip นะตอนนี้ก็คือ dip หลุดนะคะ เอ้ย rainbow หลุดนะคะ รุ่นเก่านะคะ ตัวนี้เป็นปี 2009 นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ 300 บาทนะคะ รับ300 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ค่าส่งลงทะเบียน 40 EMS 60 สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เย่